วันนี้มีคนมาปรึกษาผมนะครับ คือมันเป็นเรื่องของพินัยกรรม เขาบอกว่าเขาแพ้คดีมาทั้งๆที่พินัยกรรมอ่ะเป็นพินัยกรรมจริง เออพ่อเขาก็ทำจริง แล้วก็มีพยานรู้เห็นเหตุการณ์จริง ทุกอย่างจริงหมด แต่แพ้คดี ผมก็เลยถามว่าเอาทำไมถึงแพ้ เขาบอกว่าศาลบอกว่า พ่อเขาเนี่ยตอนเซ็นน่ะพ่อเขาเซ็นคนเดียว แล้วให้พยานมาเซ็นทีหลัง ผมก็เลยบอกว่าอ๋อโอเคครับ ไม่งั้นก็ไม่แปลกที่แพ้ครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆ แล้วพินัยกรรมกฎหมายมันบังคับนะครับ ว่าต้องทำให้ถูกต้องตามแบบเป๊ะๆ ถ้ามันไม่เป๊ะพินัยกรรมนั้นก็คือใช้ไม่ได้ ผมยกตัวอย่างเช่น พวกวันที่เอ่อลายมือชื่อ แล้วก็พวกระบุเลขโฉนดหรือระบุทรัพย์สินที่มันชัดเจนนะ ไม่งั้นมันก็ไม่ได้ เออและที่สำคัญคือเซ็นเนี่ยเซ็นต้องเซ็นต่อหน้าพยานนะ และพยานนะก็จะเป็นพยานเป็นบุคคลที่มีส่วนได้เสียในในทรัพย์มรดกนั้นก็ไม่ได้ เช่นพยานนั้นเป็นคนรับมรดก เป็นเมียคนรับมรดก เป็นลูกคนรับมรดกพวกนี้ไม่ได้ เออเพราะฉะนั้นที่เขาพูดมาว่าทั้งๆที่เป็นพินัยกรรมจริง เจ้ามรดกทำจริง ก็ไม่ใช่ว่าพินัยกรรมนั้นจะใช้ได้เสมอไปนะครับ